สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับแจ็คครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนทนาชายทุ่งครับ กับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์และก็อาจารย์บ้วนครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับสนทนาชายทุ่ง
ครับ
นี่คุณแจ็คคุณจะดีใจไหมถ้าผมจะเล่าให้คุณฟังดังต่อไปนี้
อืม ดีใจครับอาจารย์
มีดีใจไว้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมรู้
<laughs> ใช่
<laughs> มีอยู่วันหนึ่งมีคนโทรศัพท์เข้ามาหา
เรื่องอะไรฮะอาจารย์ ครับ
บอกว่าได้ดูรายการสนทนาชายทุ่ง
อืม
อยากจะเอาเสียงที่เราพูดทั้งสองคนตั้งแต่ต้นรายการจนจบรายการเนี่ย
ครับ
ไปออกวิทยุ
โอ้โห
ขอดูดเสียงไป
ครับ
ทีนี้คนเข้าใจว่าเป็นรายการของผม
อืม
ก็เลยมาขอผม
ครับ
ผมบอกว่าผมเป็นลูกน้องต้องไปขอสถานีแต่อย่างน้อยก็น่าดีใจนะ
<laughs> อืม
ความจริงก็จะเป็นประโยชน์มากเหมือนกัน
จะเอาไปออกตลอดเลยเหรอฮะอาจารย์
ไปออกวิทยุ
อืม
เขาก็จะดูดเสียงแต่ละตอนไปเนี่ยเพราะเขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาบอกเรื่องที่เราคุยกันสองคนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องอะไรนะขว้างหัวหมาปาหัวเจ๊ก
ครับ แสดงว่ามีสาระ
เป็นเรื่องสาระเป็นเรื่องมีประโยชน์ใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าเขาไม่อยากได้หน้าตาเราดิอาจารย์เอาแต่เสียง
ฮะ อันนั้นก็มีส่วนนะอันนั้นก็มีส่วนเพรา
<laughs> นี่ต้องปรับปรุงหน้าตากันใหม่นะอาจารย์
ะว่าวิทยุเขา
เออ
ยังไงหน้าออกไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่แหมครับก็โอเค
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นทีวี
ถือว่าแสดงว่ามีคนสนใจอยู่
นะ ก็ต้องขอบคุณมากที่ท่านให้ความสนใจครับสนทนาชายทุ่งความจริงถ้าเรารู้ว่าเราอยู่เวลาเนี้ย
อืมครับ ครับ
ต่อไปต้องบอกสนทนายามเย็น
อืม ใช่ เพราะว่าถ้าชายทุ่งถ้าบอกว่าสนทนาชายทุ่งมันดูร้อนๆนะอาจารย์
ใช่ไหม
ถ้าบอกปกติรายการเราก็ออกตอนเย็นด้วยยามเย็น
สนทนายามเย็น เพราะรายการออกตอนเย็นใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกครับชื่อรายการไม่ใช่เรื่องสำคัญสิ่งสำคัญก็คือว่า
ใช่ครับ
ย่างมาถึงวันนี้กลางเดือนธันวาคมแล้วครับท่านผู้ชมผมมักจะบอกกับทุกๆคนว่า
ครับ
ถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรมาก่อนเดือนธันวาคมนั้นจะเป็นเดือนสำคัญของชีวิต
อืม
ครึ่งเดือนแรกของธันวาคมเราต้องรีบสรุปผลงานประเมินงานของปีที่ผ่านมา
ครับ
ให้เสร็จสิ้น และจากกลางเดือนธันวาคมไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี คือช่วงเวลาแห่งการ วางแผนงานในปีหน้าว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ของคุณแจ็คไม่รู้เป็นไงของผมเรียบร้อยหมดแล้ว
<laughs>
ของผมเสร็จหมดแล้ว
อ๋ออาจารย์เคลียร์หมดแล้ว
เคลียร์หมดแล้วว่าปีหน้า รายการทีวีจะอยู่ที่ไหนรายการวิทยุจะอยู่ที่ไหนนะฮะแล้วก็จะมีเอกสารกี่เล่มที่จะเขียนที่จะอะไรต่างๆเนี่ยนี่เป็นการวางแผน
ครับ อืม ใช่อาจารย์
อย่างของคุณนี่นะ ถึงเวลานี้ก็ต้องวางแผนว่า ปีไหนจะมีเมีย
โอ้โห
ปีไหนจะมีลูก ปีไหนจะมี
วางแผน หาเงินหาเงินก่อนดีกว่าอาจารย์
ปีไหนจะมีกิ๊ก
เออ
คุณที่ไปหาทำไมเงินทองคุณแจ็ค
โอ้โหอาจารย์ไม่มีเงินแล้วสาวที่ไหนเขาจะมาเหล่อาจารย์
ปะโท ไปหาคนที่เขา ฐานะดีๆ
อืม
เราก็รวยทันตาเห็น
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพวกชาวเกาะ
แหม เออ
รู้จักชาวเกาะไหม
ครับ
เกาะเมียกินนะ
โอเคครับก็ช่วงปลายปีแบบนี้แหมไปที่ไหนก็จะเจอแต่แสงสีอะไรดูแล้วแหมมีความสุขใช่คึกคัก
<laughs> ครับ คือคักคือคัก เป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
คุณรู้ไหมทำไมชาวบ้านทั่วๆไปเขาต้องใช้เดือนนี้เป็นเดือนท่องเที่ยว
เอ้า
เนี่ยคุณดูนะ
ก็แสดงว่าทำงาน
ท่องเที่ยวแต่งงาน
อืม ครับ
มีงานสารพัดรื่นเริงบันเทิงใจเขาจะจัดช่วงปลายปีคุณว่าเพราะอะไร
ครับ อืมน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าทำงานมาทั้งปีแล้วเก็บเงินมาทั้งปีแล้วก็ใช้ปลายปีมั้งอาจารย์
ไม่ใช่ ความจริงเป็นอย่างนี้
ครับ
สมัยก่อนคนบ้านเราเนี่ยดำรงชีพด้วยการเกษตร
อืม
และการทำนาสมัยก่อนเนี่ยจะทำนาปีละ1 ครั้ง
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วข้าวโดยส่วนใหญ่สมัยก่อนเป็นข้าวพื้นเมือง
อืม
ก็จะเก็บเกี่ยวตามช่วงแสง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บเกี่ยวได้แถวพฤศจิกา
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็มีสตังค์
ใช่
พอมีสตังค์เขาก็ไปทำบุญที่วัดก็เลยมีงานวัด
อ๋อ ครับ
พอมีสตังค์เขาก็อยากจะไปหาคนมาใช้เงินด้วยเขาก็ไปหาเมีย
อืม <laughs>
นะบางคนเนี่ยเมียบ่นเมียด่าจุกจุกกิ๊กกิ๊ก
ครับ
ผมก็บอกคุณอย่าไปคิดอะไรมากคุณก็นึกในใจว่าก็คนนี้แหละข้าเป็นคนไปขอมาด่าข้าเองเนี่ย
โอ้
สมัยก่อนไม่มาเราแห่ขันหมากไว้โอ้
เออ
โหมาด่ากูที่เฮ้ออย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
<laughs>
ไอ้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมก็ต้องจัดงานรุ่นเดินในปลายปีแล้วฝนฟ้าไม่ตก
ครับ อืม อืมใช่
เป็นช่วงเวลาพักผ่อน
แล้วก็อากาศก็เย็นสบายด้วย
แต่คนยุคปัจจุบันนะ
ครับ
น่าเห็นใจ
อืมเรื่องอะไรฮะอาจารย์
ทำงานจนกระทั่ง หาเงิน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 
อืม
จนกระทั่งสูญเสีย ความเป็นชีวิต
อืมใช่
คุณเข้าใจคำนี้โดยเฉพาะคุณแจ็คเนี่ยคุณงานเยอะ
ครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหมงานเยอะแต่ว่าคุณ ก็ไม่ต้องน้อยใจ
อืม
เขาบอกว่าการทำงานหนักเป็นดอกไม้ของชีวิต
ครับ
น้ำเหงื่อคือน้ำมนต์
อ๋อ
และในวัยหนุ่มถ้าคุณพายเรือทวนน้ำวัยชราคุณก็จะกลับบ้านโดยปลอดภัยหมายถึงแก่ๆแล้วคุณจะสบาย
อืม อ๋อ อะแต่ถ้าเราปล่อย ตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆงั้นก็ชีวิตก็คงไม่มีอะไร
ใช่ ใช่
อะแล้วก็เป็นการทำงานแล้วก็การพักผ่อนในช่วงปลายปีนะครับอาจารย์ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นช่วงต้นรายการวันนี้ เราอยากจะคุยเรื่องชีวิตสักหน่อย
อืม
พอไม่ใช่เออามาแล้วก็คุยเรื่องการเกษตร
ใช่
แล้วคุณแจ็คเชื่อไหมว่า ชีวิตที่ไม่ได้มีการบริหารจัดการเนี่ยคุณสังเกตดูนะ ถ้าแม่บ้านหงุดหงิดทั้งวัน
อืม
เดี๋ยวก็ปวดต้นคอเนี่ย
ใช่เครียด
พอเริ่มเครียดนะ
อืมครับ
แล้วก็ปี๊ดขึ้นมาที่หัวเนี่ย
ครับ
บางคนเรียกไมเกรน
อืม
คนเป็นพ่อก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฉันนอนมาตื่นมาเดี๋ยวฉันจะกินเหล้ากินเหล้าเสร็จฉันก็ไปนั่งเมาคุยกับเพื่อนโม้เรื่องโน้นเรื่องนี้หมดเวลา
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกพวกเผาเวลา
อืมใช้เวลาไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์เดียวเพราะว่านะ ทำร้ายตัวเองอีก
อืม
เห็นไหม
ครับ
แล้วแปลกของทำร้ายตัวเองเนี่ยแพงๆนั้นแต่คนก็ไปหามา
ใช่ใช่ ใช่ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะขึ้นภาษีเท่าไหร่ก็ไปหามาจนได้ใช่เท่าไหร่ก็สู้
มันก็แปลก เท่าไหร่ก็สู้เท่าไหร่ก็สู้ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตคือก่อนที่เราจะประกอบอาชีพอะไรได้พื้นฐานสำคัญของตัวเราเอง พื้นฐานสำคัญของครอบครัว
<laughs> ครับ
อันนี้จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
ใช่ไหมวันหน้าคุณแจ็คมีเมียแล้วคุณแจ็คก็จะรู้
<laughs>
ว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยพอแก่เฒ่าแล้วไม่มีเพื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องหาใครมาเป็นภาระสักคนหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวไว้ถ่ายรายการเสร็จรีบหาเลยอาจารย์
ดีไหม โอเค
<laughs> หาตั้งแต่วันนี้
นะ
<laughs> หาตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่จะได้พอทันกินทันใช้ปีหน้า
บางคนหาคนมาเป็นครอบครัวไม่ได้
ครับ
เขาก็ไปหาหมา
อืม
แมว
ใช่
มาเป็นครอบครัว
อืม
นั้นบางคนก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ฝากไว้นิดนะครับท่านผู้ชมครับอากาศเริ่มร้อนขึ้นโรคพิษสุนัขบ้า เริ่มรุนแรง
อืมใช่ครับ
นะฮะ และนอกจากโรคพิษสุนัขบ้าบางคนเข้าใจว่าบ้าแต่สุนัข
เออแมวก็มีนะอาจารย์
แมวก็บ้าครับ
แมวพวกอะไรที่มันข่วนพวกสัตว์
เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังวิธีการง่ายนิดเดียวครับ ไปพบสัตวแพทย์แล้วก็ให้เขาฉีดยาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้วโรคนี้
ครับ
คุณแจ็คคุณมีสุนัขอยู่ในบ้านอะไรต่างๆนี่ต้องคอยมองๆกันเหมือนกัน
อืม
ถ้าตาชักแข็งๆตัวเดินไปชักแข็งชักทื่อ
ใช่เลยอ่ะ หางเหิงตกตกนะอาจารย์
แสดงว่า ถ้ากัดเข้าไปปั๊บ
เออ
รักษาไม่ได้
ใช่ครับ
ตายลูกเดียว
อืม
โหแล้วเวลาตายทรมานเคยเห็นไหม
น้ำลายฟูมป่ะอาจารย์
โอ้โหตัวแข็ง
แต่ไม่เคยเห็นคน
หอนเห่าโอ้โห
แต่ไม่เคยเห็นคนในนี้นะอาจารย์
ผมเห็นมาแล้วน่ากลัวมาก
โอ้โหสมัยนี้ยังมีเหรออาจารย์
เพราะฉะนั้น มี
เคยได้ยินเขารณรงค์ช่วงตอนเด็กๆแต่ว่าตอนนี้หลังๆนี้รู้สึกว่าก็เริ่มซาไปรู้สึกว่า
ก็ชาวบ้าน
เออเริ่มน้อยแล้วมั้งอะไรเงี้ย
สมัยก่อนเยอะก็ชาวบ้านเวลาเขาด่ากันเขาต้องบอก
อืม ครับ
ทำไมเป็นหมาบ้าไงเนี่ยเขาเพราะว่าเขาเห็น ไอ้โรคนี้เยอะ
ครับ
โอ้แล้วน่ากลัวมาก
อืม
สมัยเด็กๆนะพอสุนัขบ้าผ่านมานะ ชาวบ้านถือไม้คนละอันลุมตีมันโอ้โหน่าเวทนามาก
โอ้ต้องตีให้ตายอืม
ที่จริงอะจับซะแล้วก็ให้เขาตายสงบกว่านั้นนี่ตีมันแบบน่ากลัวมากเลยนะฮะ
ครับ อ่าครับ
เอาฉีดวัคซีนป้องกันไว้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุณแจ็คมีอะไรจะมาถามผม
อ่าครับผม